คุณป้า คุณป้าสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะฝรั่งเศส นะคะ ถึงเวลาเก็บเสื้อผ้าแล้ว สวัสดีทุกคนวันนี้ จะอ่า เก็บเสื้อผ้าจะไปเที่ยวสวีเดนค่ะ เสียเอาเสื้อตัวนี้ เว้ยเว้ย <laughs> ผู้หญิงนี่มันต้องเยอะกว่าผู้ชายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะโพดอีหลีเบิ่งนี่ บ่เป็นหยังเก็บไปก่อน มีอ่าเดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องทริปด้วยนะคะ แพ็คไปด้วยจะพูดเรื่องทริปไปเที่ยวสวีเดนเนาะมีคนถามว่าไปประมาณ จักมื้อจักเดือนนะคะ ไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะทุกคน แล้วก็ ตอบคำถามว่า พ่อใหญ่ไม่สบาย จะเอาเก็บไปทำไม อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ของพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าเราบอกว่าถ้าสมมติเราอยู่แบบนี้ คุณหมอเราบอกว่าให้แบบว่ามีโปรเจกต์เฮ็ดในแต่ละมื้อละมื้อถ้าอยู่แบบนี้นะมันสิเป็นการที่แบบว่าเสียเวลาเปล่าๆแล้วก็ มันบ่ได้เฮ็ดให้ดีขึ้นนะนะพี่น้องนั่นแหละค่ะ พ่อใหญ่ก็เลยแบบว่า เออ อยากไปนั่นไปนี่แบบนี้นะ ไปประเทศนั้นประเทศนี้ นั่นแหละค่ะ อืม ถ้าพ่อใหญ่เป็นอีหยังกลางคันสิเฮ็ดจั่งใดอ๋อ จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอ้ายก็ได้ บ่แม่นเจ้าบ่บังคับพ่อใหญ่ไปว่าสิว่าแล้วเนาะ พี่น้องอ้ายสิบังคับเราไปเฮ็ดหยัง นะคะ เพราะว่าอยู่นี่อ้ายก็มีกิจกรรมให้เฮ็ดตั้งหลายกว่าทุกๆปีที่อ้ายมานะคะ แต่ละปีเนี่ยอ้ายบ่ได้มีกิจกรรมหลายปานนี้เลย เพราะว่าหยัง พ่อใหญ่เป็นคนขับรถแล้วอ้ายเกรงใจเลานะคะ อันนี้อ้ายไปไสมาไสผู้เดียว หาดน้อยตลับอ้ายก็หาเจอ หาดปูอ้ายก็หาเจอ เอ้ออ้ายบ่อึดแต่แนวเฮ็ดอีกจักหน่อยในเดือนตุลา ก็มีเฮ็ดให้หา นะคะ ซึ่งมันไม่จำเป็นเลยนะ แต่ในเมื่อเราบอกว่าเออฉันอยากไป เอออ้ายก็ว่าเออก็ดีคือกันอ้ายก็อยากไปหาเห็ด นะคะ ก็ค่อยไปเอานะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ อ้าย ขี่รถ ไปต่างประเทศนะคะ ปกติอ้ายเคยไปเทื่อเดียวคือทางตอนใต้ฝรั่งเศสตอนไปขายเรือเนาะ แต่ตอนนั้นพักโรงแรมนะคะ แล้วก็เห็นคอมเมนต์คนหนึ่งเนาะ คลิปล่าสุด บ่ล่าสุดปานใดมั้งเพื่อสิลงคลิปนี้มันก็บ่ล่าสุดแล้วแหละ เพราะว่าอ้ายลงคลิปกระโดดเด้อพี่น้อง ตัวใดเป็นตะลงอ้ายก็ลงไปนี่ตัวใดเป็นตะลงช้าก่อนเร็วอย่างแบบนี้ก็ลงตามมันนะ พ่อหรือว่า ตา พ่อหรือว่าตา พ่อหรือว่าผัว พ่อหรือว่าตาอย่างสักอย่างนี่แหละ อายละเมื่อยกับคอมเมนต์อย่างแบบนี้นะคะ แล้วแต่สิคิดนายลูกครึ่งบ่ซะนายลูกครึ่งก็เป็นพ่ออาย <laughs> นะคะถ้านายบ่ลูกครึ่งก็เป็น เป็นผัว นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดีกับอายถามมาดีๆแบบว่าอ๋อ ขออนุญาตถามนะคะเพิ่งมาติดตาม อันนี้แฟนหรือว่า พ่อหรือคนดูแลหรือหยังก็ว่ากันไปแล้วก็สิตอบดีกับเราอยู่แต่นี่เราบอกว่า พ่อตาหรือผัว แก่จังแบบนี้นะพี่น้องไปเบิ่งเด้ออ้ายบ่ได้แต่ง บ่ได้แต่งคำเว้าจักสิแต่งไปเพื่อหยังอะนะก็เลยเว้าตามความเป็นจริงนี่แหละ ห้ามคนได้บ่ห้ามบ่ได้นะแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งอายยัง อายเคลียร์ไปแล้วแหละแต่สิเคลียร์อีก เพิ่นบอกว่าอย่างนะกลับมานี่หวังมรดกบ่นะ ถ้าบ่กลับมาก็ว่าอายอีกนะ กลับมาหวังมรดกถ้าบ่กลับมาก็ว่าอายอกตัญญู ได้ทุกอย่างแล้วบัดนี้ สมอง อายบ่อยากบ่น่ารักกับไผเลยทุกคนอายอยากเป็นตาแพงกับพี่น้องนะอยากเป็นคนแบบเพิ่นหยังฮะอ่อนน้อมถ่อมตนสไตล์ของอาย เป็นจั่งใดก็จั่งนั้นบ่อยากเปลี่ยนอ่า แต่บางเทื่อก็เกินไป อีหลี บางเทื่อก็อยากสร้างเขาเด้เพราะว่าคนให้กำลังใจเรานั้นมันหลายกว่าแต่บางเทื่อก็โอ้ยมันก็เกินไป แบบนี้นะคนนะนะ บางเทื่อเขาบล็อกนะเขาก็หาแบบว่า บัญชีอื่นเข้ามาอยากรู้อยากเห็นแบบนี้บางเทื่อนะเขานะ อยากรู้อยากเห็นกว่าคนที่เขาแพงอายด้วยซ้ำไปอีหลีเด้ คนที่แพงอายน่ะเขายังบ่อยากรู้อยากเห็นซ้ำเจ้าเลย ฉะนั้นเจ้าอย่ามาบอกว่าเจ้าบ่มักข่อยเจ้านั่นแหละโตมักข่อยเลย อีหลี โอเคเดี๋ยวอาจจะมาพูดเรื่องทริปสวีเดนว่าจะไปยังไงมายังไงเนาะถ้าบ่เปลี่ยนไปตาม plan นะ พวกอาซีพักอยู่อาเมีย สองคืนนะคะ อาเมียอยู่สายทางตอนเหนือของฝรั่งเศส แรกๆว่าสิบ่ไปไกลปานนั้นจะคิดไปคิดมาได้อยู่มั้งห้าหกร้อยกิโลจากนี้ไป พักอยู่นั้นสองคืนสองถึงสามคืนนะคะ แล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวไอซีว่าเรื่องเอ่ออยู่เต็นท์หรือว่าอายุเต็นท์ตลอดบ่อยู่ได้บ่หรือว่าหยังมันเดี๋ยวสิว่าให้ฟังอีก step หนึ่งเป็นแนวใดเนาะ อ่า พักอยู่นั่นสองคืนถึงสามคืนแล้วก็ ข้ามไปอยู่อย่างนะ ดอร์ทมุนด์
Ja.
แล้วก็ดอร์ทมุนด์แล้วก็ฮอมบอกอย่างสักอย่างนี่แหละพี่น้องไปฮอดพุ่นน่ะ แล้วก็คิดว่าประมาณใส่ไว้ละเจ็ดแปดมื้อนี่แหละนะคะในการที่ ไอขับรถจะถามว่าพ่อยังขับเปลี่ยนบ่ ณปัจจุบันเราก็ขับรถบ่ได้ได้นะพี่น้องขับในแคมป์นี้ได้อยู่ ก็บ่ได้ให้เราขับดอกไอ้ขับไปเองนะคะ พอไปฮอดพุ่นปุ๊บอยู่ไสอยู่แคมป์เดิมนะคะไอ้ก็บ่รู้ว่าแคมป์นั้นมันเปิดหรือมันปิดเพราะว่าตอนพ่อใหญ่ไปสองปีที่แล้วแคมป์นั้นมันปิดปรับปรุงพ่อใหญ่ก็ไปอีกแคมป์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะอยู่ในเต็นท์อย่างเงี้ยแล้วก็บัดนี้ สาเหตุที่ว่าเป็นอย่างพักอยู่ในเต็นท์นะคะ พี่น้องก็รู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ของยุโรป โรงแรมบ่ว่างนะคะ บ้านเช่าบ่ค่อยว่างนะคะ อาจจะว่างแต่ว่าราคาที่มันเกินแบบคืนละร้อยอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากเสียตังค์ ถ้าสมมติแคมปิ้งเนี่ยเอาบางแคมป์นี่แค่มีเต็นท์อย่างนี้ซาวยูโรสามสิบยูโรมันก็พอเป็นตาฟังแม่นบอกพี่น้อง มันก็ประหยัดลงหลายนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเฮาไป แล้วเฮาบ่เฮาเช่าโรงแรมมันคือพ่อใหญ่แล้วเบิ่งแล้วโรงแรม มันก็มีคืนหนึ่งแบบตามโทเวอย่างแบบนี้เนาะถนนหลักแบบนี้ แพงร้อยห้าสิบแล้วมันบ่ได้บ่ได้แม่นแบบไอ้พูดห้องห้องห้องคนเดียวอะมันต้องเช่าสองห้องคืนหนึ่งสามร้อยแบบนี้เอาเอาอย่างต่ำมาสองร้อยซะสองร้อยแบบนี้ มันก็ถือว่าแพงคืนละหกพันเจ็ดพันแปดพันแม่นบ่เจ็ดแปดคืนก็เป็นเงินเท่าใดเพื่อที่สิไปฮอดลูสวิกาแม่นบ่ก็เลยตัดสินในการไปซื้อเต็นท์นี่ซื้อเต็นท์นี่ก็เต็นท์ยี่ห้อนี้พี่น้องก็ถ้าคนฮู้ก็สิฮู้อยู่แล้วว่ามันแพงเนาะน้อยใหญ่ก็แล้วแต่ของพ่อใหญ่นี่เราซื้อไปสี่ร้อยกว่ายูโรแล้วก็เอาคีนบอกเอาคีนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณหนึ่งพันเราบอกนะนั่นนี่นี่เพิ่มเติมกับพันหนึ่งก็พันหนึ่งก็ตีซะว่าหมื่นสี่หมื่นแม่นบ่พี่น้องสี่หมื่นสี่หมื่นในที่นี้เฮาพักในทางเฮาเดินไปถึงจุดหมายเนี่ยก็ประหยัดไปแล้วซ้ำๆกับเฮาเช่าโรงแรมเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังพ่อใหญ่ซื้อเต็นท์เพราะว่าเราเบิ่งห้องเช่าแล้วแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้น่ะห้องเช่าโรงแรมมันบ่ค่อยว่างอยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วทีนี้ปุ๊บแม่นบ่พี่น้อง พอไปถึงลูสวิกาปุ๊บเฮาก็ยังอาจสิใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์อยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ search หาเฮือนที่เฮาอยากเช่านะคะ search หาเฮือนที่เฮาอยากเช่าว่ามีเฮือนบ่อย่างแบบนี้ถ้าว่ายังบ่มีก็อยู่เต็นท์ไปก่อนแบบนี้ถ้าสมมติว่าเออพอพ่อใหญ่คิดว่าถ้าสมมติว่าเลยๆแบบว่า ช่วงสิงหาแบบนี้ มันอาจสิมีให้เลือกแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเฮือนพี่น้องก็รู้อยู่ว่าเป็นหลังนี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงในความคิดของพ่อใหญ่น่ะเดือนละประมาณ หนึ่งพัน นี่ก็พอไหวนะคะ หนึ่งพัน พันสอง พันสาม แบบนี้ แต่บ่รู้ว่ามันมีหรือบ่แต่ว่าไม่เกิน พันห้าร้อย แบบนี้นะก็พอไหวอยู่ แต่ถ้าสมมติบ่มีอาจก็ใช้ชีวิตในแคมป์ได้พี่น้อง ในเต็นท์ได้ก็คือแบบว่า ก็เฮ็ดให้มันคือเฮือนน่ะก็ลองเบิ่งพวกอ้ายก็บ่เคยใช้ชีวิตในเต็นท์จักเทื่อเพราะหยังก็เทื่อแรกอ้ายก็เทื่อแรกก็ลองเบิ่งเนาะก็พยายามให้มันคือเฮือนที่สุดนั่นแหละค่ะพอเราได้เฮือนปุ๊บก็สิไปเช่าอยู่ในเฮือนนะคะก็อยู่เดือนหนึ่งแล้วก็พากันกลับมาก็สิประมาณนี้นะคะบ่ได้แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์ตลอดแต่ถ้าบ่มีก็สิใช้ก็ ก็เบิ่งว่าเป็นแนวใดเพราะว่าตอนนี้น่ะพาก็ search เบิ่งเฮือนน่ะนะ อยู่ตรงที่พวกอ้ายสิไปหาเฮ็ดน่ะ มันบ่มีพี่น้องจ๋ามันบ่ว่างอันว่างก็ปาไป สองพัน สามพันแบบนี้เฮาก็บ่ไหว สามสี่ ห้องนอนแบบนี้นะเฮาก็บ่ได้อยากเช่าปานนั้นแบบนี้นะทุกคนนั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็เพิ่นก็เป็นห่วงอายแล้วว่า น้องอายมันก็คืนมันหนาวนะมันหนาวมากเลยนะ ต้องเอาแนวอ่า ผ้าห่ม ที่เป็นห่อไปด้วยเออพวกอายก็เตรียมอย่างไปเรียบร้อยแบบนั้นอยู่แล้วเนาะก็ขอบคุณมากๆอย่างแบบนี้นะถ้าอยู่นานพออยากจะอยู่ได้ไหมอยู่ในเต็นท์อย่างนั้นแบบนี้นะไอก็เลยมาเล่าว่าความเป็นมาเป็นไปคือ แบบนี้แบบนี้ก็คือแบบว่า ซื้อเต็นท์มาเพราะว่าฮู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้โรงแรมมันบ่ว่างนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆซะ ซื้อเพื่อที่สิ เขาเอิ้นหยังนะหนทางไป สวีเดนนะนะทุกคน เออนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าไปฮอดพุ่นก็ อาจสิมีเฮือนมีซานเนาะไปฮอดตอนนั้นก็ไผสิไปรู้อีกอย่างหนึ่งพวกอ้ายน่ะบ่ได้รู้เวลาที่สิไปจริงจังก็เลยบ่ได้เช่าเฮือน แบบว่าเลยนะถ้าสมมุติเราฮู้มื้อไปแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเรารู้มื้อไปเนี่ยเราก็เช่าเฮือนตั้งแต่เนิ่นๆได้แต่อันนี้ต่างคนต่างบ่รู้ว่าสิไปมื้อใดก็เลยเป็นทริปแบบนี้แหละจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะเราก็บ่เคยใช้ชีวิตแบบนี้ อืมเผื่อมันม่วนเด้เนาะพี่น้องเนาะไผสิรู้ นั่นแหละค่ะเพราะว่าก็บ่ค่อยสิได้ซีเรียสหยังนะเพราะว่าไปอ้ายก็ไปหาหงหาเห็ดก็มีความสุข อีกแบบแม่นบ่พี่น้องชีวิตของคนเฮาอ่ะ มัน ก็เป็นอย่างที่แบบ บ่รู้นะชีวิตของอ้ายอ้ายคือว่าแหละอ้ายบ่ค่อยมองแนมหาสิ่งที่เจ้าของขาดปานใด อืมพอหลังจากนั้นปุ๊บเฮากลับมาแบบนี้ พวกเต็นท์พวกหยังนี้เฮาก็โพสต์ขายใน Le Bon Coin อยู่ใน Le Bon Coin ได้บงกัวได้แบบนี้นะเฮาก็ขายอาจสิบ่ได้ขายราคาเต็มหรอกแต่ว่าถ้ามันในสภาพดี มันก็ขายได้พี่น้องจ้ะมันขายง่ายนะคะเพราะว่าอย่างนี้เราโพสต์ขายหยังก็ขายได้หมดแบบนี้นะ อืมมันก็ค่อนข้างที่สิไปไวนะคะมาบอกสู่พี่น้องฟังอะนะ พ่อใหญ่บ่สำบายปานนั้นยังสิพาไปอยู่ พี่น้อง แล้วก็เข้าใจแล้วว่าพี่น้องก็เป็นห่วงอ้ายเนาะแต่ว่า ยังว่าแหละ อ้ายก็บ่สามารถที่สิบังคับให้เราไปได้คือเราก็อยากไปทุกๆปีเราไปของเราอยู่แล้วคือ ปีก่อนเราบ่ได้ไปเนาะเราอยู่เรือปีก่อนพุ่นเราก็ยังไปของเราอยู่สวีเดนพี่น้องจำได้บ่ที่เราให้อ้ายไปพ้ออยู่สวีเดนน่ะแต่ว่าอ้ายบ่ได้ไปปีที่เลิกกันหั้นนะอืม นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเราไปของเราอยู่แล้วผู้เดียวเราก็ไปหั้นนะรอบนี้ เราไปกับบาย เออ นั่นแหละค่ะ ก็เลยว่าให้พี่น้องฟัง สำหรับคนที่เอ่อเพิ่นบ่เข้าใจนะเขาก็มาอธิบายมาว่ามาพูดมาคุยกับพี่น้องเนาะ บ่มีหยังอายนะอืมบางเทื่อก็คอมเมนต์ลบๆบางนี่บางเทื่ออายก็ โอ้ยจักเอาอิหยังเฮ็ด เฮ็ดใจบางเทื่อนะ ก็สร้างลาว เก็บนี่คือ เดินทาง มื้อใดยังบ่รู้เด้แต่เก็บไว้ก่อน เพราะว่าอ้ายบ่อยาก ลืมนั่นลืมนี่นะพี่น้องถ้ามันกระชั้นชิดมันสิลืม อายก็เลยเป็นคนหนึ่งที่เก็บเสื้อผ้าตั้งแต่เนิ่นๆมันจะบ่ลืม อืมถ้าแบบว่ากระชั้นชิดเนี่ยเอาเดี๋ยวลืมนั่นลืมนี่เอาละ เปลี่ยนไปหมดแล้วนะอันนี้เรายังมีเวลาคิดว่าเออเขาลืมอหย่างแบบนี้นะ โอเคสำหรับพี่น้องมาเล่าสู่พี่น้องฟัง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ออกทริปอีกในรอบจักปีอะไรก็ได้สองสามปีเนาะพ่อใหญ่กันในรอบ สองปีพ่อใหญ่ไอ้สามปี เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะพ่อใหญ่เราพักผ่อนเลยนี่จะน้อยจะไปซื้อพวกอาหาร ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย